สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ The Kaset อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ The Kaset นะคะจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้นนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้ The Kaset ไว้ด้วยนะคะวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของโครงการประกันรายได้เกษตรกรนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ได้มีมาแล้วนะคะถึง 2 ปีนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของการเกิดโครงการขึ้นปีที่ 3 ต่อเนื่องนะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะอธิบดีกรมการค้าภายในเนี่ยเขาก็ได้มีการเปิดเผยว่าตอนนี้นะคะทางกรมเนี่ยก็อยู่ในระหว่างการจัดเตรียมโครงการนะคะ เพื่อที่จะดำเนินโครงการเนี่ยให้ต่อเนื่องไปเป็นปีที่ 3 ตามนโยบายนะคะของรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็คือมีประกอบไปด้วยสินค้าเกษตรนะคะ4รายการนะคะที่ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยมีหน้าที่ในการรับผิดชอบนะคะ นั่นก็คือข้าวเปลือกนะคะข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปาล์มน้ำมันแล้วก็มันสำปะหลังนะคะ ส่วนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยจะมีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องของประกันของยางพาราไปนะคะ แล้วก็ในขณะนี้นะคะกรมเนี่ยเขาก็ได้มีการเร่งเตรียมโครงการอยู่นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีการกำหนดราคานะคะ สินค้าแต่ละชนิดเนี่ยรวมถึงมาตรการเสริมต่างๆ ที่จะดำเนินการคู่ขนานไปนะคะ เพื่อที่จะช่วยนะคะเกษตรกรแล้วก็รักษาระดับสินค้าเนี่ยไปด้วยนะคะ แล้วก็คาดว่าเนี่ยจะมีการได้นำเสนอนะคะ ให้กับครม.พิจารณาแล้วก็อนุมัติเนี่ยก็น่าจะเร็วสุด แล้วก็เริ่มดำเนินการได้เร็วที่สุดนะคะ น่าจะประมาณต้นตุลาคมเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องให้ครม.เนี่ยอนุมัติแล้วก็พิจารณาก่อนนะคะเขาบอกว่าถ้าเริ่มทำได้จริงๆเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่สินค้าเกษตรทยอยออกสู่ตลาดไปแล้วนะคะ ก็รอดูต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็สำหรับการดำเนินโครงการนะคะประกันรายได้เกษตรกรเนี่ยปีที่ 2 ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็บอกว่าคาดว่าได้ช่วยเหลือเกษตรกรเนี่ยร่วมโครงการเนี่ยรวมทั้งสิ้น 7.67 ล้านครัวเรือนกันเลยทีเดียวนะคะ รวมเป็นเกษตรกรปลูกข้าวเนี่ย 4.5 ล้านนะคะ แล้วก็เกษตรกรยางพาราอีก 1.78 ล้านครัวเรือนนะคะ แล้วก็เกษตรกรมันสำปะหลังอีก 5.2 แสนครัวเรือน ปาล์มน้ำมัน 3.7 แสนครัวเรือน และสุดท้ายนะคะข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ รวมกว่า 4.5 แสนครัวเรือนกันเลยทีเดียวนะคะก็มาดูกันต่อไปนะคะว่าการจัดเตรียมโครงการประกันรายได้ปีที่ 3 เนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะคะ หรือว่าจะมีต่อไปหรือเปล่ายังไงเดี๋ยวรอติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ The Kaset ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะครั้งหน้านะคะ The Kaset จะมาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้น อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe The Kaset ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ